โอเค เอา
เดี๋ยวผมไปไล่มันเอง
เดี๋ยวเอาที่ไปบุก อะไรก่อนดีวะ
ที่ไปบุกคืออะไร
อยู่ที่เดียวกันเลย ไปบุกที่มันเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกัน Night Life น่าจะเป็นพวกบริการ
Okay, this copy of Dre's phone last popped
สายกลางคืน มั้ง
ทำไมบ้านมันอยู่ ตรงนั้นเลยวะ
up at a nightclub that looks like it's owned by the Triads.
บ้านนอก โรงเรียนเนี่ย
อ๋อ
That doesn't mean it's still there, but it's all we got.
บ้านฟรีเปล่า
ไปบ้านฟรีเหรอพี่ เต้
We'll call you when you're on your way.
ไหน
มันจะมีบ้านฟรีอยู่
บ้านไหน
เดี๋ยวรอก่อนกูเปิดภารกิจอยู่มาภารกิจเริ่มแล้วทำภารกิจก่อนก็ได้ไม่เป็นไร
ตรงกลางแมปอะ มาเลย
เดี๋ยวนั่นปล่อยกันไปก่อนนะ <laughs> แต่ว่าน่าจะบ้านฟรีเนี่ยมันจะมีบ้านฟรีให้อยู่ตรงนอกเมืองริมเลยอ่ะหรือไม่ก็ตรงกลางแบบสักอย่างจำไม่ได้
Anything I can do for you, boss?
อพาร์ตเมนต์อะนะ
เป็นของฟรีแล้วก็มีธุรกิจเริ่มต้น MC แล้วก็ อะไรวะ MC แล้วก็ตึก CEO ให้ฟรีอย่างละอัน เท่าที่จำได้นะ
กูไม่มี CEO ไม่มีเลย
ตรงที่มันอยู่อะตึก MC
Hey, so who's ready to go see some Triads?
เออ
เป็น ร้านรถ
They opened up a new club in town, but that shit probably a front.
มอเตอร์ไซค์
จอดไหนดีวะ จอดนี่แล้วกันอุ้ยเชี่ยหลอดไฟระเบิดเลย
รถไม่แรงจะซื้อข้าวแกงได้ไง
<laughs> มีด้วยวะ
โอ้ยเหี้ย
เราเปิด
อ๋อใช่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 กระบอกนี้
ไปไปไปเอา
ไม่มันก็เป็นคลาสซี่นะเฮ้ยใช่วะ อ๋อข้างในมันมีกล้องอีกทีหนึ่งระวัง Search the night club for a computer console security tape
ต้องใช้ปืนเก็บเสียงใช่ไหมมันถึงจะไม่ได้ยินใช่ไหม
locate the ไม่ไม่ไม่อย่าไปโชว์ตัวให้มันเห็นพี่ว่านะมันให้แอบเข้าไปคิดว่า เพราะว่ามันไม่ได้เห็นเราเห็นปะล่ะตั้งแต่แรกแต่ว่ามันจะมีกล้องอยู่อะ เฮ้ยโอ้ยเฮียมันเดินมาโอ้มันเดินมา
ไปไปไป
เฮียมันเห็นมึงละหายยิงเลย
เห็นได้ไงวะเฮียเกมกาก เกมเสียงมันอะ
ไม่รู้กูยิงแล้ว
อะไร
กูปล่อยมันแล้วช่างมันไปไปไป
เดี๋ยว แล้วจะย่องทำไมวะ
<laughs> ไม่ตอนแรกไงตอนแรกหาคอมหาคอมหาคอม หาคอมของนายขับเนี่ยน่าจะอยู่ชั้นบน ว่าหลายล่าคนจีนว่ะเนี่ยขับคนจีนว่ะเนี่ย น่าอยู่นี่นะ เจอกล่องฮาร์ดดิสก์แล้ว โอเคขโมย ปึ๊บ เก็บ เสร็จแล้วเสร็จแล้วปะเนี่ยไป รีบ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 นะครับ ได้เหรอหอหายเหรอ
เออหอยหาย
กูเห็นในแบบนี้
เก็บกูไปเฉยนี่กูเป็นเจ้าของธุรกิจจริงปะเนี่ย ไม่มีไงเนี่ยอยู่อยู่
เอ้ยมาแล้ว ตอนแรกไม่สปาไว้ว่าพี่ไม่ออกมาแน่ๆเลย
เออ
ไอ้รถก็หายแรก
สำหรับเจ้าของธุรกิจโดยเฉพาะ เอมา ไปนั่งจิบแชมเปญเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้เสี่ยอูเขาช่วยถ่วงเวลาเราไว้ให้
เกอร์ยิงเกอร์ยิงอ้าวนี่มันก็ อ๋อมันต้องเลือกปืนไว้
เอาเหรอ
เออมันต้องเลือกปืนก่อนขึ้นฮออ่ะ
อ๋อ
มันจะใช้ปืนนั้น
แต่ว่าปืนเลเซอร์ก็คุ้มอยู่นะ <laughs> ถ้าเลือกอะ
ไปรีข้างล่าง
เออ what the fuck อุตส่าห์ขับฮอมาเฮียให้กูเข้าบน เฮ้ยแม็กเฮลแล้วว่าร้อยร้อยร้อยครับร้อยเลยเกิน
กูแทงแทบตายเฮีย ยังไม่ขึ้นไอ้สัตว์
<laughs>
ไม่เห็นมีอะไรเลย
All right, nice.
ชมกูแค่นี้นะโอ้โหกูเสี่ยงตาย
ตอนนี้ค้างหน้า loading
ไม่มันต้องรอพี่ cutscene อันเนี้ยเสร็จแล้ว
อันนี้ฮอบริษัทหรือว่าเป็นฮออะไรวะฮอพี่
ฮอบริษัท
โอเคกูยิงทิ้งได้
<laughs>
Young dude, snappy dresser.
มา ได้ละอันถัดไป
อย่าเพิ่งโทรนะ
Took me like 2 seconds to find his Life
อย่างเงี้ยนึง
ยัง
Invader profile. He's a club promoter.
Now, you sure he's the one with Dre's phone?
โอ้
Well, his status is
ไอ้เหี้ย ยิงดีไม่ยอมไอ้สัส
1,000 likes, and this god is linking the most exclusive tracks you've ever
หาเรื่อง ตำรวจ
หาแล้วตำรวจกู
heard to 100 exclusive ticket holders.
พังฮอ ไงแล้วมันขึ้น
So,
โอ้ยไอ้ที่นี่โคตรร้าย
Damn.
เลย
How do we find him?
ต้องการ 1,000 ไล ค์เพื่อ
According to the Ride app, he went from the club to the marina.
ที่จะปล่อย track ที่แบบ เป็นแบบ track พิเศษอะ
Shit, I guess we start there.
แบบประมาณว่าได้รับข่าวหลุดข่าวลือมาอะไรเงี้ย โคตรร้ายอะเหี้ย เกิน Brief Del Sol Marina ให้เข้าไปในคลับมั้ง แล้วก็ไปทำการ เหมือนว่าไปเอาข้อมูลมาจากมัน กูกดแล้วโอ้โห
เดี๋ยวแต่เหลือ พันละ
เฮ้ยมันมีคนเข้ามาเพิ่มเหรอ ทำไมมีชื่อแปลกๆมาพิมพ์อะไรกัน
อุ้ย
What's up, boss?
ไหนลองดูดิว่าเรียกฮอได้ปะเฮ้ยยังเรียกได้อยู่อ่ะ นึกว่าจะเรียกไม่ได้ซะแล้ว <laughs> มา มีอีกสองคนนะลองด้วย
เลฟไปล่างมันออกไปแล้ว
Hey, Monty, you there?
ไม่มันมีสองคนเข้ามา
Yep. What's up?
Hey, look, tell my partner what you was telling me just now.
ปืนมี เยอะเลยอะไม่ใช่แค่สองอะ
Okay, the marina's CCTV feed shows the promoter guy has a green Toro speedboat. If you can find it, the GPS system should tell us where it's been.
And look, if the phone ain't there, you can bet there's going to be something that lead us to the party where he's going to do the leak at.
อันนี้มันได้ ข้อมูลจากกล้องวงจรปิด ว่าแบบประมาณ ว่า มันมาที่นี่อะไรเงี้ย จากไอ้ที่เราไปปล้นตอนแรก
But don't snoop your ass into a bullet, all right? These yachts is crawling with fucking security.
อุ๊ย
Out of here, the yachts got air defense.
กูน็อก
<laughs> What the fuck
ลงเร็วลงเร็วไไปหน่อย
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ยมีรถมีเรือฟรีเลยว่ะ เท่ว่ะ
ล่างกระแทกน้ำเหรอ
ไม่มันไปชนขอบเรือเว้ยแล้วมันก็ไอ้
มาลงเลยเอ
อ๋อ
นี่มัน
เฮ้ยเอแม่งโดดขึ้นไม่ได้
ไม่ใช่
<laughs> พี่ลงน้ำก่อน เฮ้ยเดี๋ยวมันบอกว่าอ๋อยิงเลยก็ได้งั้นนะไม่เป็นไรหรอก แต่มันมาละเอข้างหน้าข้างหน้า ห้องนี้เหรอ
โอ้ย
The door lock go to unlock the main cabin door มีปะข้างใน
แตกไปหนึ่ง
หมดแล้ว มันเป็นที่ควบคุมแล้ว
กดล็อกอ่ะ
Locate the door control ไหนวะ นี่ไงเจอแล้ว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  ใช่ปะ เฮ้ยหรือว่าอันนู้น อ๋อมันต้องกดพร้อมกันเอ อันนี้ก็ไปนั่นเขาจังเลย <laughs> เอาไปออกแล้วได้ไปได้แล้ว
If you find
ไม่มันต้องกดให้ครบทุกอันหรือเปล่า
อุ้ยเหี้ย
ซูม ซูมรอเลย
ยัง
เกียร์แม่งอย่างนี้เลยเหรอวะ
อย่างนี้
เล่น first person เดี๋ยวมากอย่างเงี้ย
<laughs>
อย่างนี้โคตรยากเลย
ยังไม่ตาย
อันนี้คนบริสุทธิ์ครับคนบริสุทธิ์ ผู้เชี่ย เรียบร้อย อยู่ไหนอะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
หา
น่ารักครับอ๋อเนี่ยมันให้
ไม่
ให้ถ่ายรูปเหรอ
ถ่ายรูป
ไม่ถ่ายเคียอะไรไม่รู้เลยภาพเหรอ ถ่ายเคียอะไร
มึงเลยเนี่ยเดินเลยไปโอ้
ไหนวะลงไปไงวะพี่ไม่เห็นอ๋อเห็นละ หายัง
ถ่ายอะไรไม่ให้ถ่ายอะไร โอ้บอดี้บ็อกกู
ไหนมันให้ถ่ายอะไรอะถ่ายยังอะ
ถ่ายนิตยสารปะใช่ปะ
ถ่ายไปละ เออไม่ถ่ายรูปไมเคิลปะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปด็อกเตอร์
ถ่าย
มันอยู่ในห้องน้ำเหรอ
ไมเคิล
Okay, that's
มันคือไหนไหน
นี่
ไม่ใช่
นี่เอาไป
รูปเนี่ยรูปมันอยู่ตรงโต๊ะเนี่ย
อ๋อ
That's the venue for his
อ๋อเนี่ยรูป Dr. Dre
I'll look into it.
กับคลับ ไอ้ไดมอนด์คาสิโน
Hell no.
No, I mean the other boss.
Hey, Monty, this snooping through our
ข้างบนมีฮอนะข้างบนมีฮอ ข้างบนอ่ะ รู้ครับเหรอ
ครับ
เอข้างหลังเอแชมเปญมาแชมเปญ
ข้างหลัง
ยิงก่อนไหมยิงก่อนไหม
เป็น
กูหยิบขวดแชมเปญไอ้อูบินนี่บินขึ้น ตายกันหมด
ปัดขึ้นแล้วล่ะ
บิน ไม่ได้กดหน้าลงกดหน้าลงกดหน้าลง เออเงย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 ไปนิดนึงเงยไปนิดนึงเออ นั่นแหละอย่างนั้นแหละ แล้วเราก็ช่วยยิงไว้เอข้างหลังอะ
ควันขึ้นนี่มันควันมาจากเครื่องยนต์หรือมันจะระเบิด
เครื่องยนต์นี่แหละจะระเบิด
ก็ถามว่ายิงก่อนไหมตอนแรก
ผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว ขับกลับไปตึกเลยขับกลับไปตึกเลย
ต้องขับไปตึกใช่ไหมเนี่ยเออโคตรเสียเวลาเลย
เออ